สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูหนึ่งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องอยู่อย่างปลอดภัยนะคะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าความปลอดภัยหมายถึงอะไร ความปลอดภัยนะคะ หมายถึงการป้องกันอันตรายนะคะ ในร่างกายของเรานะคะ ในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันกันค่ะ เริ่มจากความปลอดภัยในการเล่นนะคะ ในการเล่นของเล่นนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักการรอคอย รู้จักการระมัดระวังในการเล่นนะคะ อย่างเช่นการเล่นสไลเดอร์นะคะ เด็กๆต้องไม่ปีน ไม่โหนนะคะ และขึ้นลงให้ถูกวิธีนะคะ ต่อไปนะคะ ความปลอดภัยจากสัตว์มีพิษนะคะ เช่น แมลงมีพิษต่างๆ แมงป่อง ตะขาบ งูนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนนะคะ อากาศก็จะชื้นนะคะ เด็กๆต้องระวังสัตว์มีพิษนะคะ ต่อไปค่ะ ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เด็กๆไม่ควรใช้มือที่เปียก ไปหยิบหรือจับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และเวลาไม่มีผู้ปกครองอยู่นะคะ เด็กๆไม่ควรไปเล่นปลั๊กไฟต่างๆนะคะ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ ต่อไปนะคะ ความปลอดภัยจากของมีคมค่ะ เช่น ตะปู เข็มแหลมๆ กรรไกร มีดนะคะ เด็กๆจะต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆไม่ควรไปเล่นด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตประจำวันกันแล้วนะคะ เด็กๆต้องรู้จักการดูแลรักษาตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายเราเกิดอันตรายนะคะ เด็กๆอยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ